โมเมนต์หวานในความทรงจำของเบิร์ดเทคนิค ย้อนซีนหวานวันฉลองวาเลนไทน์กับแตงโมภัทริดา พร้อมแท็กขอบคุณพีททองเจือ ผู้ลั่นชัตเตอร์ เรียกได้ว่ายังคงมีสตอรี่ความรักระหว่างเจ้าตัว และนักแสดงสาวผู้ล่วงลับ แตงโมภัทริดา พัชรวีรพงศ์มาให้แฟนๆ ได้ยิ้มตาม และชื่นชมอยู่ต่อเนื่องสำหรับเบิร์ดเทคนิค แฟนหนุ่มนอกวงการของสาวแตงโม ที่เพิ่งจะลาจากคนที่รักครอบครัว และแฟนๆ ไปอย่างไม่มีวันกลับหลังพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาจนเสียชีวิตเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ล่าสุดเมื่อวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมา หนุ่มเบิร์ดก็ได้เผยภาพในความทรงจำเมื่อครั้งที่เขาได้ฉลองวันวาเลนไทน์กับสาวแตงโม ลง Instagram ส่วนตัว พร้อมกันนี้เบิร์ดก็ยังได้แท็กขอบคุณไปถึงบุคคลที่เป็นคนลั่นชัตเตอร์ถ่ายภาพดังกล่าว ซึ่งก็คือพีททองเจือ ซึ่งหลังจากที่หนุ่มเบิร์ดได้เผยภาพดังกล่าวไปแล้ว ก็มีบรรดาเพื่อนพ้อง แฟนๆ เข้ามากดไลค์และส่งกำลังใจจำนวนมากให้กับเบิร์ดขณะที่ทางด้านพีททองเจือ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ดังกล่าวของคุณเบิร์ดและบอกด้วยว่าแวะมานั่งชิลด้วยกันนะครับ รอเลย ส่วนหนุ่มเบิร์ดก็ได้เข้ามาตอบกลับด้วยอีโมจิยกมือไหว้ขอบคุณ